ผู้พันแซนเดอร์จะมาทำอะไรนะ
รัดคอสั่งรัดคอหน้าเซียรังสิตอะค่ะแล้วก็ยาวมาตรงเนี้ยเดินอยู่ข้างถนนแล้วก็มีขอทานอะเข้ามา
มาทำ อ๋อ
มีบัตรประชาชนไหม
พยายาม
โอเคมีบัตรประชาชนไหมครับ
เรามีบัตรประชาชน
ไม่มี
ไม่มี
หาย เอกสารหาย แซนเดอร์ชื่อผู้พันนามสกุลแซนเดอร์
ผู้พันแซนเดอร์จะมาทำอะไรนะ มาทำ
รัดคอสั่งรัดคอหน้าเซียรังสิตอะค่ะแล้วก็ยาวมาตรงเนี้ยเดินอยู่ข้างถนนแล้วก็มีขอทานอะเข้ามา
อ๋อ
พยายาม
มีบัตรประชาชนไหมเรามีบัตรประชาชน
โอเคมีบัตรประชาชนไหมครับไม่มีหรอ
ไม่มี หาย เอกสารหาย
มีใครนะเล่าเหตุการณ์ให้หมวดฟังอีกทีหนึ่ง
ชื่อผู้พันนามสกุลแซนเดอร์
อ๋อ
ตามเดินสั่งการอยู่ตามข้างถนน
เขายศอะไรอ่ะยศ
ไม่มียศชื่อ
ผู้พันอ๋อผู้พัน
ใช่ไม่มียศ เขาตามเดินสั่งการเดินตามอะค่ะเดินตามจากป้ายรถเมล์ตรงเกษตรยาวมาตรงเนี้ย
ผู้พันเซนเดอร์
ยาวมาฝั่งเนี้ย
นามสกุลอะไรผู้พัน
แล้วก็สั่งให้ขอทานอะ
เซนเดอร์โอเค
ขอทานเข้ามาทำร้ายมีขอทานอยู่3 คนที่เดินมาตั้งแต่ถนนเกษตรหน้ามอเกษตรมาถึงตรงเนี้ยค่ะ
หมวดก็จะแจ้งสายตรวจไปดูว่านะไปคุยกับผู้พันเซนเดอร์ที่หน้า
ค่ะ
KFC
ค่ะค่ะ
เคยเจอตัวจริงเขาไหมหมวดก็อยากเจอนะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เจอเจออยาก
เห็นแต่พนักงาน KFC อะเดินใช้อำนาจ
อ๋อแต่เคย แต่เคย
แต่ว่าเขาไม่มียศนำหน้าเขาชื่อเขาไม่มียศนำหน้า
แต่หมวดก็อยากเจอตัวจริง เป็นนายพล
บางคนเป็นนางสาว
เราเล่นไอจงไอจีปะเนี่ย
เล่นหนูเล่นเฟซบุ๊ก
อ๋อเฟซบุ๊กชื่อ
ชื่อฉันเป็นคนบ้าฉันสติไม่ดีนามสกุลฉันสติไม่ดีฉันเป็นคนบ้า
โอ้ปกติดีแล้วหน้าตาดีด้วยเนี่ยจริงๆชมหมวด
ออกเอกสารให้หนูก่อนเพราะหนูยอมไม่ได้จริงๆหนูเป็นผู้ส่งหน้าศักดินาไทย
ชม อะไรนะครับ
เป็นสูติบัตรกรุงเทพมหานครถ้าหนูถือเอาไว้อะเขาจะไม่สามารถมาแจ้งหนูได้เรื่องว่าหนูตลกเขาเรื่องเอกสารเงินปันผล
อืม อืมกี่บาทอะกี่บาทประมาณกี่บาท
ต้องสอบถามบริษัท BI Advance
อืม
ก็คือหนูโกงเขาเหมือนกันแหละ
เรา เราเป็นนำหน้านามว่าอะไรนางสาวหรือนาง
นอนหนูจุดสอเสือจุดสูติบัตรกรุงเทพมหานคร
อ๋อแบบ ย่อมาจากอะไรนางสาวหรือว่านาง
ไม่รู้เหมือนกันนางสาวไม่นางสาวก็นายสิบ
ในสิ
มันก็แพ้ได้หลายตัว
สุดยอดสุดยอด
แต่ในสูติบัตรมันเป็นดอเด็กจุดยอหญิงจุดก็เด็กหญิง
เอ้ยสุดยอดใช้ได้ใช้ได้เอาเหรอเอาทำไมไม่กิน KFC อ่ะ
ไม่กินกินไม่ได้ตีกับพวกเขา
เอาเหรอ สวยน่ารักมากเลยใครแต่งหน้าให้
ยังไม่ได้อัดใช่ไหมอัดแล้ว
ยัง
คุณตำรวจแบล็กเมย์หนูเหรอ
เปล่าไม่ได้แบล็กเมย์เราแต่งหน้าสวย
หนีก่อน
โอเคบ๊ายบายเดินทางกลับดีๆนะ
ค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญ อัปเดตทุกวันเข้าถึงทุกเหตุการณ์ กดเลย